รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปลุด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  เอาละ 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 เวลากลนแล้วไอ้ตะคาว ตะกอนสีดำๆ ก็ยังขึ้นมานะครับ แต่ดูจากเนื้อเนาะ เนื้อของตั๋วตี้เฮาทอดได้นะครับ มันบ่ได้สีดำ อันเป๋นไขเหลืองๆ มันก็จะเหลืองแบบนี้นะครับ คือน้ำมันสีมันจะดำหน้อยนึง เพราะว่าเศษตะกอนนะครับ มันยังบ่นิ่งดีเตื้อนะครับ วันนี้ลงทอดไส้ควายครับ ทอดไส้ควาย อันนั้นจืนเอาน้ำมันนะครับ ไส้นะครับ พังผืดเครื่องในเนี่ย ไส้เน้นๆ เฮาก็จะลองส้มต่อจากนี้นะครับ มื้อนี้ตั๋วแรกนะครับ ตั๋วแรก ตั๋วแรกของหลังสงกรานต์นะครับ ตั๋วละประมาณ 13 โลขึ้นไปครับ ตั๋วใหญ่หน่อยก็ประมาณ 15 โล เฉพาะไส้มันแล้วก็ตั๋วไขนะครับ สุกแล้ว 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 สุกแล้วครับ กินได้ กินได้ ไส้ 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 อันนี้คนเมืองฮ้องแคบไขนะครับ สุกแล้วกินได้ คนไทยจะฮ้องไส้ทอดเนาะ คนไทยฮ้องไส้ทอด ถ้ามีน้ำจิ้มข่านะครับ สามรสแจ่วมะขามนะครับ เด็ด ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ นะครับ สุกแล้ว กินได้ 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 แคบไขของคนเมือง หรือคนไทยฮ้องไส้ทอดกรอบเนาะ อันเดียวกั๋นครับ ตักข้าวรอเลย สำหรับท่านที่ชอบแคบไข่นะครับ แคบไข่นี่เป็นแคบไข่ไส้ควายนะครับ พอดีผมทำไว้ปิดร้าน แล้วก็มีเพื่อนๆทักมาจากต่างจังหวัดนะครับ ที่อยากกิ๋นเนาะ เมนูนี้มันหากิ๋นได้เฉพาะภาคเหนือนะครับ ทีนี้ก็เลยทำได้แค่ครั้งละประมาณ 4 โลนะครับ 4 โล บ่เกิน 5 โลต่อควายหนึ่งตั๋วนะครับ เพราะว่าไส้มัน 10 กว่าโลเนาะ แล้วเฮาทอดออกมาปุ๊บมันจะหด แล้วก็เหลือแค่นี้นะครับ ผมจะแพ็คสุญญากาศส่งไปหื้อคนที่อยากกิ๋นแต๊ๆ ตี้หากิ๋นบ่ได้ในพื้นที่จังหวัดตี้อยู่ไกลๆนะครับ เนาะ เมนูนี้มันหากิ๋นบ่ได้หรอก ผมทำเองนะครับ ทอดสดใหม่แล้วก็เดี๋ยวแพ็คสุญญากาศไปหื้อ น่าจะแพ็คละได้แค่บ่เกินครึ่งโลนะครับ เนื่องจากถุงสุญญากาศของผมมีประมาณนั้นนะครับ แพ็คต่อออเดอร์น่าจะ 200 กรัมถึง 300 กรัมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวนี้ส่งไปหื้อกิ๋นกั๋นดีกว่าครับ แทนความห่วงใยสำหรับคนที่ทำงานต่างจังหวัดนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับ เริ่มกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าเงินมึงบ่หลายพอน่ะ มึงบ่มีสิทธิ์ค้าน บ่มีสิทธิ์เมื่อย บ่มีสิทธิ์ท้อ อย่าแสดง มีสิทธิ์อย่างเดียวคือ หาเงิน จบ